สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการคนมีองค์
คนมีองค์
วันนี้เสนอตอน
มีคนนะชอบมาบอกผมว่ามีเทพตามมามากมาย นะ ก็ผมก็ ถามว่าจากประสบการณ์ผมเนี่ย <laughs> ในแววตาท่านอาจารย์โอ้ และในสายตาของผมเนี่ย มองดูแล้วรู้สึกอย่างไร แบบไหน คนมีองค์ที่มีเทพเข้ามามากมายมันเป็นยังไง นะ คือ มีเยอะครับนะมาบอกผมผมก็ทำใจมานานแล้วเรื่องราวเหล่านี้นะ บางทีเนี่ยมันพูดยากนะแต่ว่ามันก็พยายามจะพูดให้ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ นะโดยมีท่านอาจารย์โอนะ มาดูแลรายการของเราเหมือนเดิมนะ กดแชร์แล้ว นะแชร์ออกไปครับนะเราจะให้ความรู้ครับนะ คือมันมีหลายประเภทที่มาบอกเรานะ มันเป็น มีหลายประเภทก็คือมาบอกกับผมว่าไม่สามารถที่จะเข้ามาตรวจกับผมได้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น นะปัญหาก็คือขี้เกียจมาว่างั้นเถอะนะบางคนขี้เกียจมาแต่คนที่บอกว่ามีเทพตามมามากมายในที่นี้มันสันนิษฐานได้สองสันนิษฐาน สันนิษฐานหนึ่งก็คือจิตอุปโลกขึ้นมาเอง นะกับสันนิษฐานที่สองก็คือว่า จิตเนี่ยไม่สงบ นะ มัน
เอาแล้วเขามาจริงๆหรือเปล่าเขามีจริงๆหรือเปล่า
ก็ไม่แน่ใจไงก็เพราะว่าเขาไม่เข้ามาหาผมเขาโทรเข้ามาแล้วเขาพยายามจะบอกว่าเขามีเทพ 9,999 องค์นะ ผมก็เลยบอกว่างั้นผมขอดูได้ไหมว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าผมอยากรู้นะผมอยากเห็นไงแต่ว่าปรากฏว่าเขาไม่กล้าวิ่งเข้ามาหาผมผมก็เลยงงๆเขาบอกว่าอาจารย์ไปดูนอกพื้นที่ได้ไหม ผมบอกว่าผมไม่ดูนอกพื้นที่นะ
โอ้นั่นมันส่วนน้อยแล้วส่วนใหญ่เขาก็มากันเท่านั้นละค่ะ
นะ ผมไม่ได้มีหน้าที่ที่จะไปแบบออกไปแบบไปดูอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าถ้าการไปทำอย่างนั้นเนี่ย มันเหมือนกับว่าคนเขาจะประนามได้ข้างนอกได้นะว่าเราเนี่ยออกไปหลอกคนข้างนอกอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นถ้าคนเขาอยากมาหาเราเขาต้องมาด้วยความเต็มใจในพื้นที่ของเรา
คือเอางี้เรามีบริการตรงนี้นะคะตรวจองค์ตรวจเทพและ
นะ อืม
ถ้าจะใช้บริการของเราก็คุณก็ต้องเคารพกฎกติกาของเราถ้าเกิดจะใช้บริการของเราคุณก็ต้องทำในส่วนนี้ที่ว่าทำได้ก็คือว่า
อืม
มาที่นี่นะคะ
อืม
นำพวงมาลัยธูปเทียนมาและค่าบูชาครู
อืม อืม
เอามาแค่นี้คุณก็ได้ดูแล้วค่ะหรือถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถที่จะ
อืม
มาหาเราได้ คุณก็ดูทางวิดีโอคอลก็เปิดกล้องทางผ่านไลน์ผ่านเฟซได้ อันนี้ก็คือว่าโอนค่าครูมาครบจำนวน นัดเวลามาดูได้เลยนะคะ
คือจากประสบ
คืออันนี้ ถ้าจะตรวจองค์ตรวจเทพก็ต้องทำตามกฎกติกามารยาทของเราให้ได้ คุณก็จะได้ดูแค่นั้นเอง มันไม่ได้มีอะไรยากมากมาย
คือจากประสบการณ์ของผมเนี่ยคนที่ไม่เข้ามาเนี่ยคือกลัวรู้ความจริง
กำลังคิดอยู่อีกอย่างหนึ่งว่าอยากพูดให้รู้อ่ะแต่ไม่อยากเสียตังค์หรือเปล่า
มันไม่ใช่ว่าเสียหรือไม่เสียหรอกก็คือว่าถ้าคนตั้งใจที่จะเข้ามาเพื่อที่จะตรวจจริงๆอ่ะยังไงเขาก็ต้องมาถามว่ามาเพื่ออะไรก็มาเพื่อจะให้รู้กันไปเลยว่าอะไรคือจริงอะไรคือเท็จนะคือมันไม่สามารถเอามายกเรื่องเหล่านี้ไม่สามารถยกเอามาพูดเล่นได้ผมบอกได้แค่นี้นะ คือหลายๆครั้งหลายๆหนนะ
อ๋อใช่ โอ้จะบอกว่าบางทีเนี่ยในเรื่องของการดูดวงอะนะมันอาจจะเป็นสิ่งบันเทิงได้ใช่ไหมแต่ว่าการตรวจองค์ตรวจเทพไม่ใช่การทำเพื่อการบันเทิงนะคะ
เอาละครับเดี๋ยวจะทำการอัญเชิญบารมี องค์แม่ก่อนนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิโอม เจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะทุติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะตาติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะโอม
สุรสวตีมาตาปิยังมะมะ
ทุติยัมปิสุรสวตีมาตาปิยังมะมะตาติยัมปิสุรสวตีมาตาปิยังมะมะโอมรัสมิมาตาปิยังมะมะทุติยัมปิรัสมิมาตาปิยังมะมะตาติยัมปิรัสมิมาตาปิยังมะมะ
ทุกทีเลยตรงนี้
นะ ผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันเอาแค่พอว่าหายใจหายคอพอเข้าใจกันได้ คือหลายครั้งหลายหน ที่ผม มีคนโทรเข้ามา
ค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวจะมาหาผมอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นผมก็พยายามนะผมไม่ใช่ว่าอะไรนะ การเข้ามาหาผมเนี่ยผมไม่ได้มีเวลาว่างมาเล่นนี่หมายถึงว่ามานัดผมเล่นผมก็ไม่อยากมานั่งคอยใครพูดเลยนะคือเวลามันเป็นเงินเป็นทองเวลามันต้องไปทำมาหากินนะ ผมบอกได้แค่ว่าถ้านัดผมอ่ะก็ต้องโอนก่อนแหละงานเนี้ยนะผมบอกเลย แล้วผมทำเป็นอาชีพนะเรื่องของเรื่องอ่ะนะอ่ะติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่นะ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ 5และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP16 ครับคือมีคนมาบอกผม ว่าเขาเนี่ย มันพลังงานมันแน่น
ค่ะ
แน่น
บอกกี่คน
หลายคนแน่น
แล้วยังไงอีก
แน่นเหลือเกิน
มีอะไรอีกคะมีอะไรอีก
แน่นจนไม่สามารถที่จะนอนได้บางคนบอกผมว่าโดนตะปู 9,999 ดอกผมก็มานั่ง
อ๋อเข้าใจละ
อืม
อย่างนี้ค่ะ
อืม
คนที่มารับขันครูกับเราเนี่ยเขาก็มีอาการแบบนั้นกันคือก่อนหน้าที่จะรับนะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วพอรับขันไปก็ดีขึ้นนะคะ
อืมอืม
แต่ตรงนี้ก็คือใช้บริการเราให้เต็มที่เลยก็คือว่าตรวจองค์ตรวจเทพเสร็จแล้วก็มา อะไรนะ รับขันครูนะคะทำให้ถูกต้องตามขั้นตอนชีวิตก็จะดี
คือสำคัญที่สุดอะจิต
แต่ไอ้พวกที่ว่าอาจารย์ท็อป
อืม
มาติดต่อมาถามมาคุย บอกให้โอนเงียบ บอกให้มาไม่มา อันนี้จะช่วยยังไงได้ล่ะคะ
คือช่วยไม่ได้คือผมจะพูดคำหนึ่งว่าการตรวจองค์ตรวจเทพไม่ใช่ว่าผมมานั่งตรวจสุ่มๆเล่นๆและอีกอย่างหนึ่งไออาการทั้งหลายอ่ะถ้าจะให้คนเหมือนหมอแก้สมมุติว่าคุณเป็นโรคความดันแต่คุณโทรไปหาหมอเขาแต่คุณไม่ไปหาหมอเขายาคุณก็ไม่เอาแล้วใครจะไปนั่งแก้ให้ได้อะบอกงี้
อืม อ่ะหมอมีหลายแขนงนะคะใช่ไหมคะอ่ะ
อืมอืมอืม
หมอหัวใจหมอความดันหมอเบาหวานหมอสูตินารีแพทย์หมออายุรกรรมหมอกระดูกอ่ะ
อืม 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 อืม
สมมุติอ่ะมีหมอดูหมอดูมีหลายศาสตร์ไพ่ยิปซีไพ่ อะไรต่างๆนานานะไม่พูดถึงนะคะมีไพ่หลายอย่างมากเลยออราเคิลว่าไปอ่ะแล้วก็เลข7ตัวหมอดูโหราศาสตร์ หมอดูที่เป็นร่างทรง ก็มีตัวองค์ตัวเทพได้ก็มีนะคะทำพิธีกรรมได้ก็มีเป็นหมอเหมือนกันเสร็จแล้วอะไรคะถ้าไปหาหมอผิดประเภท อ่ะสมมุติคุณเป็นความดันคุณไปหาหมอกระดูกหมอกระดูกจะรักษาคุณได้ไหม เหมือนกันนะเป็นหมอดูอ่ะเป็นหมอดูแต่ว่าเนี่ยอยากตรวจองค์ตรวจเทพอ่ะคุณไปตรวจกับหมอดูอะไรอ่ะ
เจ็ดตัวสี่ฐาน
เจอตัวสีฐานอย่างเงี้ย
แต่ว่าเจ็ดตัวสี่ฐานถามว่าเขาจะตอบเรื่องพลังจิตได้ไหมบางทีเขาก็ตอบได้แค่ระดับหนึ่ง
มันมีหลักวิชาการอยู่ค่ะที่เป็นเรื่องของดวงดาวอะที่บอกได้ว่าเป็นเทพองค์ไหนแต่คราวเนี้ย
มัน จะเจาะลึกได้ไหม
จะเจาะลึกคือต้องไปหาหมอดูที่มีพลังจิตแล้วก็เป็นอาจจะเป็นร่างทรงด้วย
คือปัญหามันก็คือว่าคนน่ะอยากจะรู้อยากจะให้แก้ไข
อืม
อยากจะให้ช่วยแต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งเขาไม่เข้ามาหาเราในที่เนี้ยเราก็ช่วยไม่ได้คือหลายๆคนนะโทรมาหาผมโทรหาผมบอกว่าเอาคุณบอกว่าอยู่ไกลอยู่ไกลใช่ไหมเขาบอกว่าอยู่ตรงไหนเขาบอกว่าเขาอยู่ไอ้นี่สมมุตินะเอาง่ายๆเลยนะ อยู่รังสิตเนี่ย
เออรังสิตจะพูดว่ารังสิตพอดีเลย
อ่ะรังสิตเนี่ยอยู่ขับรถมาถึงนี่อ่ะแป๊บเดียวอ่ะนะ
โอ้ยแล้วพวกที่แบบว่ามีลูกศิษย์เรานะ อยู่บุรีรัมย์ค่ะ นะ จะมาตรวจคือตรวจองค์ตรวจเทพกับเราทางวิดีโอคอลไปแล้วผ่านมาแล้ว ตั้งใจว่าจะมารับขันกับเราให้ได้ทำไงรู้ป่ะ มาพักที่บ้านญาติที่บางบัวทองบ้านนี้ที่นี่คือบางกรวยใช่ไหมคะมาพักที่บ้านญาติที่บางบัวทองคืนหนึ่งเสร็จแล้วอีกวันรุ่งเช้าก็เดินทางมาหาเรา แล้วก็กลับบ้านไปบุรีรัมย์นั่นน่ะมาได้แต่รังสิตมาไม่ได้
ผมจะเล่าอย่างหนึ่ง คือ คนที่บอกว่าตัวเองอ่ะแน่นท้องปวดหัวจุกนะหลังจากรับขันไปอ่ะมันมีสองอาการคือหนึ่งคุณไม่สวดมนต์คุณไม่นั่งสมาธิคุณไม่เอาอะไรเลยพอคุณไม่เอาอะไรเสร็จแล้วคุณต้องการทางลัดที่จะลดพลังงานตรงนั้นลงเขาเรียกมันเป็นพลังงานของเทพองค์เทพเนี่ยลงมาแล้วทำให้เกิดการสับสนตัวเองถามว่าทำให้เกิดการสับสนตัวเองมีความรู้สึกว่าแน่นแน่นมากๆแน่นหน้าอกแน่นมากๆเนี่ยแล้วไม่แก้ด้วยการภาวนาคือไม่สนใจนะแล้วบางทีผมบอกอย่างหนึ่งคุณต้องมีรูปลักษณ์เทพอะที่ประจำตัวของคุณที่คุณรับเอาไปอะเพื่อมาบูชาเพื่อจะคลายอำนาจตรงนั้นลงแต่คุณก็ไม่สนใจมันก็มีเยอะนะเรื่องพวกเนี้ยนะก็บอกว่าเนี่ย
อืม
แค่เรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆบางทีเราต้องสนใจเราต้องใส่เพื่อให้มันเบาลงผมบอกให้นะเวลาผมลงทรงใหม่ๆถามว่าลงแน่นมากไหมแน่นเลยตัวแทบฉีกตัวแทบขาดมันรู้สึกว่าพลังงานข้างในมันแน่นแน่นแน่นไปหมด
ทำไมต้องมีเทวรูปเหรอ
มันต้องมีส่วนเกี่ยวข้องตรงนั้นด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเหมือนกับว่าต้องใส่ใจในการภาวนาด้วยเพื่อให้ลดพลังงานตรงนั้นลงแต่ใส่ใจก็คือใส่ใจไม่ใส่ใจใครจะไปช่วยได้อันนี้เรื่องจริงนะบางคนรับขันไปแล้วแต่ไม่ค่อยสนใจเรื่องการปฏิบัติพอไม่สนใจเรื่องการปฏิบัติเอาละคราวนี้ เรื่องมันก็คือ
แน่น
มันแน่นหน้าอกแน่นหน้าท้องเปียดหัวเวียนหัวเรื่องของเรื่องไม่ใส่ใจให้ เขาเรียกว่าต้องปฏิบัติปฏิบัติคือภาวนาจน
สวดมนต์นั่งสมาธิไปทั้งวันเลยนั่นแหละ
คือคุณ ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งน้ำคุณน่ะเขาใส่น้ำให้คุณน่ะเขาพยายามใส่น้ำให้คุณน่ะเข้าไปจนถึงขอบแก้วแต่ว่าปรากฏว่าไอ้แก้วของคุณมันเล็กเกินไปมันเลยทำให้พลังงานเหล่านั้นน่ะ
ล้น
ล้นและขยายออกแล้วทำให้รู้สึกเจ็บปวดแล้วแน่นผมบอกนะผมอธิบายง่ายๆคือตามประสบการณ์ที่ผมเคยเป็นมาก็คือแรกๆอ่ะผมอ่ะลงโวยวายโวยวายโวยวายแล้วแน่นแน่นหน้าอกแน่นท้องมีรู้สึกเหมือนมีพลังงานสถิตไฟฟ้าสถิตรอบตัวไปหมด แต่ว่าพอผมปฏิบัติไปเรื่อยๆสวดมนต์ไปเรื่อยๆภาวนาไปเรื่อยๆพลังงานเหล่านั้นน่ะกลับว่าจูนคลื่นเข้าหากันได้มันจูนเข้าได้เองมันปรับสภาพคือคน เอาว่าเป็นคนทรงเนี่ยถ้าไม่สวดมนต์ไม่ภาวนาไม่ใส่ใจเรื่องการสวดมนต์ภาวนาจบเลย จบเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง วันพรหมสิทธิ์ วันโกนวันพระวันสำคัญวันที่พลังงานเทพแรงๆอ่ะอย่างเช่นวันเสาร์ห้าอะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกปวดหัวปวดท้องปวดอะไรเนี่ยคือพลังงานมันแน่นมันแน่นจริงๆพอมันแน่นลงมาเสร็จแล้วไอ้คนนั้นอ่ะมันเข้าใจหรือเปล่ามันสนใจไหมจุดธูป9ดอกหรือเปล่าขอพลังงานแล้วก็สวดมนต์ให้เบาลงเบาลงเบาลงในที่นี้ก็คือว่าถ้าคุณอ่ะฝึกฝนตัวเองดีพลังงานเหล่านี้จะทำอะไรคุณไม่ได้เลยจะทำให้ตัวคุณเบาหวิว
แน่น
นะแต่ถ้าคุณไม่ฝึกฝนอะไรเลยถึงคุณจะรับขันไปแต่ว่าขันนั้นน่ะไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าย่อขยายพลังอำนาจของเทพลงได้ ตัวเองมันจะรู้สึกแน่นขึ้นมาเอง นะหลายครั้งหลายหนผมพยายามบอกนะพยายามบอกให้แก้นะถามว่าแก้เพื่ออะไรเพื่อให้ตัวเองเนี่ยปรับเปลี่ยนคืออะไรผมบอกได้เลยว่า มันไม่มีใครหรอกที่ใหม่ๆอ่ะจะรับพลังงานเทพได้เต็มร้อยแต่ว่าพอคุณปรับไปสมมุติว่าวันเนี้ยคุณรับได้แค่50แต่พลังงานเขาปล่อยมา80อย่างเงี้ย พอคุณปฏิบัติหรือสวดมนต์หรือภาวนานั่งสมาธิไปเรื่อยๆเนี่ยพลังงานมันจะคลายตัวลงมันคือพลังงานข้างบนจะคลายตัวลงคลายตัวลงคุณให้ดูวันสำคัญนะ วันตักบาตรเทโวโรหณะวันไหนที่เป็นวันพระหรือวันโกนน่ะทำไมถึงแรงเพราะพลังงานเหล่านั้นน่ะเขาลงมารับบุญกันข้างล่าง
อืม อืม
แล้วลงมาปฏิบัติคือให้ร่างทรงตกองค์เทพของตัวเองเนี่ยเพื่อสร้างก่อบารมีเพื่อให้เกิดความ สวัสดี นะมีพรชัยในที่นี้ก็คือเหมือนสวดมนต์ภาวนาสร้างบุญสร้างบารมีเพื่อให้รับพลังงานข้างบนได้โดยตรง แต่ว่าไอ้คนข้างล่างอ่ะใส่ใจก็ดีถ้าไม่ใส่ใจไม่มีใครช่วยได้ นะถามว่าทำไมไม่มีใครช่วยได้ จะไปช่วยยังไงครับอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนถึงแม้ว่าผมบอกคำเดียวเขาเล่ากันว่าเขาชกมวยกันบนเวทีแต่ถ้าคุณอ่ะไม่ซ้อมไม่ฝึกไม่อะไรแล้วคุณขึ้นเวทีไปคุณก็โดนอัดเต็มที่ก็พูดตรงๆอย่างนั้นน่ะก็คือ
อืม
เปรียบให้ดูง่ายๆเลยนักมวยเขาวิ่งทุกวันอะไรทุกวันถามว่าคุณรู้ตัวว่าจะต้องขึ้นสนามแล้วคุณสนใจไหมถ้าคุณสนใจมันก็สำเร็จแต่ถ้าคุณไม่สนใจเรื่องมันก็ไม่จบ นะอ่ะผมพูดตรง
อืม
นะเพราะฉะนั้นคุณต้องใส่ใจต้องฝึกฝนตัวเองนะถามว่าพลังงานแน่นมันเป็นยังไงนะพลังงานเทพมันเป็นยังไงผมถามว่าคุณโทรไปถามเขาเนี่ยแล้วคุณต้องการจะเอาความรู้จากเขาอ่ะผมถามว่าโทรถามมันได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าคุณอยากได้รู้จริงๆหรือแก้ยังไงไขยังไงจริงคุณจำเป็นจะต้องเข้าหาพวกร่างทรงองค์เทพที่เขามีประสบการณ์มีความสามารถไม่ใช่คุณแบบว่าฉันเก่ง ฉันมีความรู้ความสามารถจนสามารถที่จะทำทุกอย่างเองได้อันนั้นไม่ใช่แล้วนะครับนะคือเขาเรียกว่าอัตตาพออัตตาเกิดเนี่ย ไอคนที่มีประสบการณ์มากกว่านะรู้กับใจแต่ไอคนที่ไม่มีประสบการณ์นะก็เหมือนนกน้อยหัดบินน่ะถามว่าพญาเหยี่ยวมาควรจะหลบได้ยังไงควรจะลู่ลมไหมหรือควรจะลงไปอยู่ที่ที่เป็นพุ่มไม้ นะคือคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่ง อะไรก็ตามที่คุณยังใหม่อยู่อะไรก็ตามที่คิดว่าเรายังเข้าไม่ถึงอ่ะ เราต้องฝึกตัวเองเพื่อให้เข้าถึง นะ ผมบอกแล้วนะบางทีผมอยากจะบอกหลายๆครั้งไอ้คนที่มารับแต่ถ้าเขาไม่ปฏิบัติอ่ะใครจะไปช่วยได้บางคนมาถึงขั้นมาถามผมเลยบอกอาจารย์ ผมอ่ะยังลงไม่ได้แต่ว่าผมถ้าผมรับขันกับอาจารย์อาจารย์จะให้ลงได้ไหมเสกสรรจะให้ผมเสกสรรปั้นแต่งผมบอกอย่างนึงมันเป็นมติของข้างบนเขาถ้าคุณน่ะยังเสกตัวเองไม่ได้แล้วใครจะไปเสกได้ เสกได้ในที่นี้คืออะไรรู้ไหมคุณเสกด้วยการมีวิชาการคุณเสกด้วยการมีความรู้
ค่ะแล้วอาจารย์ท็อปตอบเขาว่ายังไงอ่ะ
ผมบอกว่ายังเขาบอกว่าผมเขาบอกว่าแล้วคุณน่ะผมถามคุณว่าคุณจะเข้ามาหาผมไหมล่ะเขาบอกว่าขอคิดดูก่อนผมก็เลยตอบเขายังอีกห่างไกลมากถามว่าอีกห่างไกลคืออะไร คุณอยากได้อะไรคุณอยากได้ลูกเสือคุณไม่เข้าถ้ำเสือคุณอยากได้ความรู้คุณไม่เข้าโรงเรียนไม่เข้ามหาลัยคุณจะเอาความรู้จากไหน
เดี๋ยวบอกเขาว่าอะไรเขาบอกเขาอย่างเงี้ยเหรอ
ก็พูดไปตรงๆพูดตรงๆ
แล้วเขาว่าไง
เขาเงียบเลย ถามว่าเงียบเพราะอะไรคนเราอ่ะผมถามแค่เนี้ยคุณอยากได้อะไรทำไมคุณไม่เข้าไปหาตรงๆถ้าคุณเข้าไปหาตรงๆคุณก็ได้ของจริงจริงไหม
อืม
ถามว่าคุณน่ะอยากได้อะไรของจริงคุณอยากได้ของจริงคุณก็เข้าไปหาของจริงไม่ใช่ว่าคุณอยากได้แต่คุณไม่เข้าหาคุณอยากได้
มัน ไม่ได้อย่างนั้นนะคือว่าที่เนี่ยมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนึกว่าป่ะไม่ใช่ป่าไม่ใช่เขาไม่ใช่แบบเป็น สถานที่แบบเปลี่ยว อันตรายเลยก็ว่าไปอันนี้หมู่บ้านนะ
มันอยู่ใจกลางเมือง
กลาง อยู่แบบชานเมืองแบบอยู่แบบสบายๆหมู่บ้านหนึ่งแบบ
แถวนี้เจริญ
คนเดินไปผ่านไปผ่านมามีรถผ่านตลอดอะ
แถ วนี้เจริญบอกตรงๆว่าแถวนี้เจริญแถว
แล้วคุณจะกลัวอะไร
คือเขาไม่ได้กลัวหรอกแต่ว่าคือใจเขาไม่ถึงไงผมบอกแค่เพียงว่าใจคนเราอ่ะถ้าคนเราอ่ะผมบอกได้แค่นี้นะวันเดือนปีไม่รอใครนะหลายๆคนนะที่ไม่รับขันนะไม่รับพานแล้วเราไม่ยอมรับองค์เทพนะผมบอกอย่างหนึ่งผมขอเตือนนะหนึ่งข้อที่หนึ่งวันเดือนปีไม่รอใครสองการเรียนรู้คุณยิ่งแก่ยิ่งไม่ดีกับคุณถามว่าไม่ดีคืออะไรยิ่งแก่ยิ่งจำยาก
อืม
สามประสบการณ์คุณไม่มี มันเหมือนเสือไม่มีเขี้ยวไม่มีเล็บอะทำอะไรไม่ได้ ผมบอกแค่นี้นะที่ผมพูดเนี่ยให้คิด3อย่างหนึ่งคุณอยากได้ของจริงคุณต้องเข้าหาของจริงวันเดือนปีไม่รอใครนะถ้าเหมือนเสือก็คือเสือที่ไม่มีเขี้ยวไม่มีเล็บมันไม่มีประโยชน์ ถามว่าไม่มีประโยชน์
เป็นงูก็ไม่มีพิษเพราะว่างูมีพิษคือศิษย์มีครู
มันต้องฝึกต้องฝนต้องหาความรู้ต้องเรียนรู้ถามว่าเพราะอะไรโลกเนี้ย คุณอยากช่วยคนได้คุณอยากเป็นได้คุณก็ต้องฝึกถ้าคุณไม่ฝึกคุณจะไปเป็นยังไง
ตั้งใจจริงเถอะนะถ้าอยากเป็นจริงๆก็ต้องตั้งใจจริงแล้วพยายามที่จะเป็นให้ได้นะคะ
มีหลายคนพูดกับผมดีๆไงรู้ไหมมาหาผมนะพูดว่าอาจารย์เนี่ยเดี๋ยวผมจะมารับขันอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็หายไปมารับขันอย่างงู้นอย่างนี้แล้วหายไปไอ้ที่หายไปไม่
บอกเลยบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะอาจารย์
เออ
อะไรอย่างเงี้ยสองรอบแล้วยังไม่มาเลย
เออเออ ผมไม่ตามด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของผม หน้าที่ใครก็หน้าที่มันถ้าเขาให้ผมบอกและให้ผมตรวจและให้ผมบอกแล้วก็ถือว่าผมบอก
อาจารย์ท็อปเขาบอกไปแล้วนะว่าพวกผีสัจจะกับเทพเนี่ยค่ะบอกว่าจะมารับขันแล้วไม่มาเนี่ยเป็นไงอาจารย์ท็อป
ผมบอกได้อย่างเดียวนะคือระบบเรามันไม่ใช่ระบบในโรงเรียนระบบในโรงเรียนยังมีครูบาอาจารย์ตามไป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 เรียกตามบอกเฮ้ยเธอทำไมไม่มาส่งงานทำไมเธอไม่มาทำการบ้าน ทำไมเธอไม่สนใจวิชาที่อาจารย์สอนอันนั้นคือเด็กครับนะแต่พออายุ30 40 50 60เธอไม่สนใจใช่ไหมอาจารย์ไม่มีหน้าที่ไปดูแลเธอนะอาจารย์มีหน้าที่แค่มาเตือนอันนี้คือระบบมหาลัยระบบคนโตแล้วนะพอพูดเสร็จใช่ป่ะ คนนั้นก็ต้องไปนึกย้อนนะว่าเอ๊ะเราควรปรับปรุงตัวยังไงเราควรจะทำยังไงเราถึงจะอยู่รอดปลอดภัยบางคน
เขา อาจจะว่าแบบว่ารับปากไปแล้วว่าจะมารับขันแต่ว่าชีวิตเขาก็มีแบบ เงินทองมีงานมีคนที่เขารักอยู่อะไรอย่างนี้เขาก็เลยแบบว่า ยังไม่เห็นความจำเป็นที่ว่าจะต้องมาว่ามันจะร้ายแรงยังไงถ้าเกิดว่าผิดคำพูดกับผิดสัจจะกับเทพอะ เสร็จแล้วพอเขา นานวันผ่านไปเขาไม่มีรถไม่มีบ้านแล้วถูกยึดไปหมดแล้ววันหนึ่งกลับมาคิดได้ว่าสัญญากับเทพไว้ว่าจะมารับขันแต่ไม่มาทำให้ชีวิตเขาหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง สุดท้ายเขาก็ต้องเก็บขยะกิน
เยอะครับเป็นเยอะเรื่องของเรื่องอ่ะคนเราอ่ะเกิดมาเป็นคนอ่ะต้องพัฒนา ตัวอยู่ตลอดเวลานะไม่ใช่ว่าจะ หยุดนิ่งนะหยุดเกิดในโลกเนี้ยมันไม่หยุดถามว่ามันไม่หยุดอะไรคุณเกิดมาเนี่ยนับตั้งแต่เด็กจนโตอ่ะเซลล์คุณอ่ะทำงานอยู่ตลอดเวลา จนถึงวันที่คุณตายลงคุณได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับโลก เนี่ยคือจุดสำคัญที่สุด ประโยชน์อ่ะคือความรู้และความสามารถที่จะช่วยคน ไม่ใช่ว่าตัวเองรู้ว่าตัวเองมีเทพแต่ตัวเองก็ยังหนีถามว่าหนีไปแล้วมันได้อะไรกลับมาไม่ได้อะไรกลับมาบางคนบอกว่าแน่นอย่างงู้นอย่างนี้มีร่างทรงเนี่ยติดตามเยอะแยะมีองค์จะมาลงมากมายผมบอกว่าเอาแค่ว่าองค์แรกองค์เดียวองค์ประธานแค่นี้ก็เหลือแล้วนะ
บอกว่าเอาแค่องค์เดียวไม่ได้อยากได้หลายๆองค์ทำไงอาจารย์ท็อป
ก็สุดท้ายแล้วร่างกายมันก็แทบฉีกแทบขาดมันเป็นของมันจริงๆผมพูดตรงนะผมลงองค์เดียวผมยังเหนื่อยเลย
เหมือนแบบเขาคิดว่าเขามีเยอะแล้วเขาอาจจะแบบว่าดูแล้วแบบเออเว้ยมี
มั
power อะไรอย่างนี้
นไม่ใช่นะมันไม่ใช่เอาละ
อืม
รายการในรอบนี้ก็เอา
ไม่ใช่ทำไมยังไงอะ
คือมันไม่ใช่คืออะไรรู้ไหมคุณอ่ะจะไปอุปโลกเป็นคนนั้นแทนคนอื่นได้ยังไงในเมื่อว่าคุณทำหน้าที่คุณเกิดมาคุณมีญาณบารมีอะไรนั่นแหละคุณองค์นั้นน่ะเขาตามช่วยคุณคุณจะไป กล่าวอ้างองค์อื่นมาช่วยมันไม่ใช่นะ คุณต้องเอาคนที่ดูแลคุณตั้งแต่แรกก็เหมือนกับพ่อแม่คุณคุณจะไปกล่าวอ้างคนอื่นเป็นพ่อแม่โดยที่คุณยังไม่รู้เขาเป็นพ่อแม่จริงหรือเปล่า
บางคนก็ไปทึกทักเอาว่าองค์นู้นองค์นี้มาปีนี้องค์นี้มาปีนั้นองค์นี้มาปีหน้า
ดาวจรดาวจร หืม
พญานาคมาปีที่แล้วแต่ปีนี้พระแม่อะไรนะสุรสวตีปีหน้าเป็นอะไรพระแม่อุมาเทวีต่อ
อืม
โอ้
ไม่มีถึงขั้นนั้นหรอกครับ
ไม่ใช่อันนี้อาจารย์พูดถึงเรื่องของ สิ่งที่เขาคิดกันนะที่มันไม่ใช่ความจริงนะคะ
อืม
อืม เอาล่ะเราพูดกันมา ก็
พักหนึ่งแล้วไปละนะ
พอจะได้ใจความแล้วอะ
ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15เราดูดวงเป็นอาชีพนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะดูกับเรามานัดเป็นเวลานะครับ เพราะว่าเราไม่ได้แบบว่ามาถึงโทรฮัลโหลดูไม่ใช่อย่างนั้นที่โทรมาหลายๆคนเนี่ยโทรเข้ามาฮัลโหลฮัลโหลจะดูเลยไม่ได้ครับนะคุณต้องนัดเวลาก่อนแล้วโอนค่าครูครับนะ
มันอยู่ที่จังหวะด้วยถ้าเกิดคุณโทรมาตอนอาจารย์ว่างพอดีคุณก็ดูได้ดูเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณติดต่อมาคุณรอสักพักหนึ่งอาจารย์มาตอบแชท มาตอบแชทอาจารย์ว่างแล้วอาจดูได้เลยอะไรอย่างนี้ก็ได้
อืม
ก็ต้องรอกันนิดนึงนะคะไม่ใช่ว่าโทรมาปุ๊บจะดูได้เลยเป็น
มัน
Delivery เลยขนาดนั้นเขาเรียกอะไรนะ อะไรนะ1900นะโทรคุยสดกับหมอดูอะไรอย่างนี้
คือ คือไม่ใช่นี่นะไม่ใช่แบบโรงพยาบาลด่วนอะไรอย่างเงี้ยนะ
standby ตลอดเวลา
โรงพยาบาลด่วน standby คนใกล้จะตายอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวกับเรา
จะดูต้องรอนะคะจะดูต้องรอนะรอได้ก็ได้ดูนะคะ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
อืม
อืม